สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนัดอีกแล้วนะคะ ที่ Divine Soul 99 คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกันย์ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 เป็นคลิปการอ่านดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยพูดไม่ชัดเจน <laughs> โอเคอ่ะเราจะแบ่งคลิปเป็นทั้งหมด 3 part นะคะ part แรกคนมีแฟน part ที่ 2ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 3 คนโสดเพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ที่นัดจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์รวมไปถึงในตัวรายละเอียดคลิปได้ด้วยนะคะ description box ข้างล่าง เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ตามที่เพื่อนๆอยากจะฟังได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ ไปแตะที่เวลาตัวเลขสีน้ำเงินนะคะ ที่อยู่ต่อท้ายสถานะที่เพื่อนๆอยากจะฟังนะคะ มันก็จะข้าม พาเพื่อนๆเนี่ยลัดไปในจุดที่เพื่อนๆอยากจะฟังได้เลย โอเคอะเริ่มต้นที่ราศีกันย์ คนมีแฟนก่อนนะคะ มาดูซิว่าครึ่งหลังมิถุนายนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ไพ่ชุดนี้เหมาะมากเลยนะ อ่านช่วงฝนตกนะ เป็นไพ่นางเงือก <laughs> นะอ่ะมาดูกันนะคะ เรากับแฟนของเราจะเป็นเช่นไร เราก็เหนื่อยก็ท้อกับคนคนนี้เหลือเกินนะคะ อดทนแล้วอดทนอีกนะคะ บางทีความรู้สึกมันก็ ดับไประหว่างทาง แต่ก็พยายามที่จะต่อให้มันติดอยู่ตลอดเวลานะกับคนคนนี้ ความรักความสัมพันธ์ ตัวเขาบางทีเขาอาจจะเป็นคนขี้หึงก็ได้นะคะ หรือก็ขอให้มั่นใจว่าเขารักเราแล้ว เขารักเราเลย เขาก็ไม่ปล่อยไปไหน หรือบางทีเขาเรียกว่าเขาอาจจะรักแล้วก็หวงตัวเองเนี่ยมากจนเกินไปหรือเปล่านะคะ มันมี The Tower บางทีเราอาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่พอใจกันมาก่อนหน้านี้ หรือทะเลาะกันนะคะ หรือบางทีความรู้สึกของราศีกันย์รู้สึกว่าฉันไปต่อไม่ไหวแล้ว ฉันจะเลิกกับคนคนนี้นะคะ แต่สุดท้ายเขาก็กุมหัวใจคุณอยู่นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เองก็ต้องบอกว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เอาแต่ใจตัวเองนั่นแหละนะคะเป็นผู้บงการ อยากเป็นผู้บงการอยากคุมอำนาจคนเดียวนะคะ ในเรื่องของความรักเองก็ขอให้ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจในตัวเขา มาดูใน part ของเขาสิว่าความรักที่มีต่อคุณนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงจังหวะนี้เขาอยากทำทุกอย่างให้มันมั่นคง เขาอยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ เขาอยากหาเงินหาทองเนี่ยลงหลักปักฐานกับคุณนะ อยากจะติดต่อมาหาหรืออะไรใดๆ หรือว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่เนาะ มันอาจจะมีภารกิจหน้าที่อะไรที่จะต้องทำหรือบางทีเรากับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ คนละพื้นที่หรือคนละประเทศได้ด้วยเช่นกัน ในความสัมพันธ์เอง มันเป็นเหมือนเรื่องที่หนักอกหนักใจเขาเหมือนกันนะ เขาเหมือนอาจจะมีภาระก็ได้เนาะที่จะต้องแบกรับ หรือบางเรื่องเองที่คุณรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยนะคะ เขาก็รู้สึกไม่ต่างจากคุณเช่นกันนะ แต่เขายังพร้อมที่จะแบกต่อไปนะคะ แต่ในหมวดของราศีกันย์รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วฉันจะปล่อยแล้วนะ มันรู้สึกเดือดแบบนั้นเลยนะสำหรับใจของราศีกันย์นะ แล้วทีนี้นะในเรื่องของความรักเอง มันก็ยังมี เรื่องราวบางอย่างเนี่ยข้อความต่างๆนานาหรือความรู้สึกที่มีต่อเราเนี่ยยังวนเวียนอยู่เสมอยังเข้ามาอยู่เสมอนะคะอาจจะได้รับข่าวอะไรจากราศีกันย์ก็เป็นไปได้ราศีกันย์อาจจะติดต่อไปหาเขานะคะหรือบางทีอาจจะมีโมเมนต์ของความงองแงงอะไรกับเขาก็เป็นไปได้นะที่จะเกิดขึ้นนะคะก็มองว่ามันยังมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารแล้วก็ในปัญหาที่พวกเราเจอทั้งสองนะ ต่างคนก็ต่างหนักพอๆกันนะคะทีนี้เรามาดูในบทสรุปของความรักความสัมพันธ์ราศีกันย์ครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไรคนมีแฟนนะคะ การช่วยเหลือกันการให้โอกาสซึ่งกันและกันการผลักดันซึ่งกันและกัน การติดต่อสื่อสารการพบปะกันการที่ ยังรู้สึกว่า หัวใจมันยังทำงานอยู่กับคนคนนี้อยู่นะคะความรู้สึกบางอย่างที่ถูกขัง ที่ยังปลดปล่อยจากกันและกันไม่ได้ รอแค่จังหวะเวลาที่เราทั้งสองคนจะได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากให้ความรักเนี่ยมันเต็มไปด้วยพลังงานที่ดีๆอยากให้กลับมาอยู่ในโหมดของความโรแมนติกกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบางคนอาจจะมีภารกิจหน้าที่การงานที่จะต้องรับผิดชอบนะคะในแง่ของความรักความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่ามีโมเมนต์ที่กลับมาอยู่ในท่ามกลางบรรยากาศของความโรแมนติกกันได้ เป็นช่วงจังหวะที่เราทั้งสองคนจะฮีลใจซึ่งกันและกันอ่ะมาดูข้อความนะคะถ้าเขาอยากจะบอกอะไรกับราศีกันย์เขาจะบอกว่าอย่างไร ถามจริงมีแฟนหรือยัง <laughs> ก็มีเธอเป็นแฟนไงแฮ่รู้นะว่าแอบส่องต่อมานะคะ ขอเวลาสักพัก โอเคอ่ะ The Star มันอาจจะหมายถึงขอเวลาสักพักก็ได้เนาะ ทีนี้แองเจิลจะว่ายังไงความรักราศีกันย์คนมีแฟนนะคะจะเป็นเช่นไรครึ่งหลังนี้ Deception ใครบางคนยังสวมหน้ากากอยู่นะคะเรื่องราวบางอย่างอาจจะถูกปิดซ่อนไว้อาจจะยังไม่เฉลยทั้งหมด มันก็เป็นเหมือน เรื่องที่เราจะต้องศึกษาหรือค่อยๆตะล่อมถามค่อยๆตะล่อมดูกันไปโอเคก็ขอให้ชาวราศีกันย์มีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีกันย์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 16-30 มิถุนายนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ มีการติดต่อสื่อสาร เราอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเขานะคะความรักความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาแล้วก็เติบโตกันไป เรากับเขายังมีอะไรที่จะต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ หลายๆเรื่องตอนนี้มันอาจจะยังเหมือนไม่ลงตัวนะคะ มันต้องใช้เวลาผัดผ่อนกันออกไปอีกครั้งหนึ่ง จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันนะคะ ผ่านโลกโซเชียลหรือออนไลน์กันได้ด้วยนะคะ หรือแบบเขาเรียกว่าใช้เครื่องมือติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เอง เราก็เหมือนให้โอกาสตัวเองด้วยนะคะ คุยกับเขาแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รู้จักสังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆด้วย ทีนี้ในโหมดของเขาเป็นยังไงนะคะ ความรักความสัมพันธ์กับเราเนี่ย เขาอยากติดต่อสื่อสารมากๆเลยนะคะ อยากที่จะไปหา แต่เขาก็รู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกยังไม่พอใจอะไรในตัวเขา เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรแล้วมันก็ยังเหมือนยังไม่ตอบโจทย์ตัวคุณ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่ดีพอสำหรับตัวคุณก็เป็นไปได้ แต่ความรู้สึกของเขาก็มีเรานะ เขายังเหมือนปล่อยไม่ได้อะมันติดค้างอยู่ที่เรานะคะ บางทีอาจจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบเขา แต่เขาก็รู้สึกว่า ความรู้สึกบางอย่างคือเขาเทมาที่เราแหละ แล้วมันเป็นพลังงาน The Lover นะคะ ในเรื่องของความรักจังหวะนี้เขาก็มีความคิดถึงเรา เวลาไปส่องกระจกเขาก็เห็นแต่ชาวราศีกันย์นะคะ เขาเห็นใครบางคนอยู่ในกระจกเนี่ยนะอ่ะทีนี้มาดูต่อนะคะ บทสรุปของความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร มันมีการ ทะเลาะเบาะแว้งอะไรบาดเจ็บเสียใจนะคะ เรื่องราวบางอย่างถูกปิดซ่อนไว้ในตัวของ8ดาบนะคะ2เหรียญความสัมพันธ์ที่มันยังไม่มั่นคงยังไม่แน่นอน แต่ก็ยังไม่อยากให้ใครบางคนหลุดไปจากชีวิต8ถ้วยระหว่างเรากับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลกันนะคะหรือบางที มันมีเรื่องของการที่ใครบางคนถอยออกไปจากความสัมพันธ์ หรือไปตามหาในสิ่งที่ตัวเองต้องการมากกว่านะคะ มองว่าในส่วนของ The Lover บางคนอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกอะไรเข้ามานะคะ ทุกคนเห็นไหมนะคะ เราก็มี2ไม้เขาก็มี The Lover The Lover มันก็เป็น2อย่างเหมือนกันนะคะ ความรักที่มันมีตัวเลือกนะคะ ทางเราเหมือนเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามานะคะ ในตัวของเขาเองก็เหมือนเขาก็ไปโฟกัสคนอื่นด้วยนะคะ มองว่าในความสัมพันธ์พอมันเป็นบทสรุปแบบนี้ มันเหมือนแบบความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ แล้วทั้งสองคนก็เหมือนต่าง ไปตามหาในสิ่งที่ใช่มากกว่านะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อความนะคะ ข้อความความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย ถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกราศีกันย์เขาจะบอกว่าอย่างไร แต่งตัวน่ารักจังต่อมานะคะ ทำความฝันให้เป็นความจริงนะสู้ๆ โกรธมาโกรธกลับไม่โกงแสดงว่าทะเลาะกันถ้าแบบนี้ เนี่ย10ดาบทะเลาะกันนะคะมันมีเรื่องทะเลาะกันเนี่ยก็เลยแบบเหมือน รู้สึกอึดอัดใจ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนถอยออกจากกันไม่ได้นะคะช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงงอนก็ได้นะงอนหรือเดินห่างกันจากการห่างไกลกันไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารนะคะ ก็ต้องใช้เวลาเนาะรอสักพักแล้วกันนะ ทีนี้แองเจิลจะว่ายังไง ระหว่างราศีกันย์กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรครึ่งหลัง Keep an open mind เปิดใจที่จะเรียนรู้กันและกันนะคะหมายถึงตัวเรานะคะรวมไปถึงเปิดใจที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักกับคนอื่นด้วยนะคะตรงนี้ อาจจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาให้เราได้ทำความรู้จักพูดคุยนะคะลองให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งมันมีแนวโน้มที่ราศีกันย์จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะนอกจากคนที่ไม่ชัดเจนกับเราตรงนี้นะคะคุณยังมีโอกาสมีช่องทางมีงานมีการเรียนหรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่ทำให้คุณได้รู้จักคนใหม่ๆด้วยนะดังนั้นเปิดใจที่จะพูดคุยแล้วก็เรียนรู้เพื่อนใหม่ๆนะคะบางทีเราไม่ได้โฟกัสว่าเขาจะต้องเป็นแฟนหรือบางทีมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบราศีกันย์นะคะก็ลองคุยดูนะคะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชัดเจนกับเราเนี่ยมันไม่ชัดเจนมานานแล้วนะคะเขากักเราอยู่หรือเปล่าเขาแทงกักเราอยู่หรือเปล่านะคะกักเราไม่ให้เราไปไหนให้ติดอยู่ที่เขาให้เป็นตัวสำรองเขาหรือเปล่าอันนี้ราศีกันย์ก็ คือ มันก็ต้องมาคิดอะคือถ้ามันนานเกินไปมันก็ไม่ใช่นะคะ ก็ขอให้ราศีกันย์มีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีกันย์คนโสด 16 ถึง 30 มิถุนายนนี้ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร มาดูกันนะคะ หินเซเรไนท์ไม่ใช่ไซยาไนด์ <laughs> พอข่าวนั้นออกเราก็พูดไม่ถูกเลยนะเซเลไนท์อันนั้นไซยาไนด์นะคะไม่ใช่มันเป็นคนละอันกันนะคะอันนี้ไว้ดูดซับพลังงาน จากไพ่นะคะล้างพลังงานรวมไปถึงถ้าเกิดเรามีนะก็เหมือนแบบไว้ดูดซับพลังงานของเรานะคะ อะไรที่ไม่ดีเรื่องอะไรที่ไม่ดีให้มันเคลียร์ให้มันใสเนี่ยเป็นหินที่ใสเนี่ยดูดซับพลังงานไปนะคะให้จิตใจเราผ่องใสขึ้นนะ อันนี้แนะนำสำหรับคนโสดนะคะใครที่แบบอกหักรักคุดตุ๊ดเมินอะไรต่างๆนานานะคะรวมไปถึงเนี่ย หินโรสควอตซ์นะคะ เอามาตั้งไว้ที่บ้านก็จะดีนะ ถ้าไม่ได้ใส่ติดตัวนะคะก็ตั้งไว้ที่บ้านก็ได้เป็นพลังงานที่เราจะรู้สึกว่าเราได้รับความรักได้รับการคุ้มครองได้รับความอบอุ่นปลอบประโลมนะคะหลายครั้งที่จิตใจเรา มันย่ำแย่นะคะบางที หินแร่ธาตุที่มันเป็นของแท้เนี่ยมันก็ช่วยซึมซับดูดซับพลังงานของเราจริงๆนะคะมันจะมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะ จำชื่อไม่ได้นะคะไม่รู้ไปไหนแม่หมอมีก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งอันนั้นรู้สึกดีมากๆเลยนะเดี๋ยวต้อง ไปหาซื้อ เอามาตั้งไว้นะคะ จะได้ดูดซับพลังงานเพราะตอนนี้ไม่รู้เขาหายไปไหนนะคะ เป็นเล็กเหลือเกินอ่ะมาดูในเรื่องของความรัก ราศีกันย์คนโสดนะครึ่งหลังนี้จะเป็นอย่างไร คนโสดราศีกันย์ บางคนโสด แต่ว่ามีคนคุยมีตัวเลือกมากมายนะคะหรือบางทีราศีกันย์คนโสดอาจจะไปหลงรักใครอยู่ก็ได้ แอบชอบใครอยู่ก็ได้แล้วก็รู้สึกว่าล่องลอยมากๆเลย การเปิดโอกาสให้กับตัวเองพบเจอใครนะคะบางทีเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานการเรียน แล้วก็สำหรับราศีกันย์บางคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากเหลือเกินที่จะมีความรักนะคะช่วงนี้งานเยอะมาก การเรียนหนักมากหรือว่ามีภาระอะไรอยู่นะคะอ้าวเดทเกิดขึ้นนะคะบางทีในเรื่องของหัวใจอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครจริงๆก็ได้นะคะช่วงจังหวะนี้ บางคนอาจจะยังติดค้างอยู่กับเรื่องราวคนเก่าๆอยู่ก็เป็นไปได้นะคะทีนี้มาขอดูสถานการณ์ความรักราศีกันย์นะคะคนโสดว่ามีอะไร เป็นช่วงจังหวะการเรียนรู้การเข้าสังคมใหม่ๆ หรือการขยับขยายก็ได้นะในเรื่องการงานการเรียนนะคะ มันอยู่ในวงกว้างนะคะแล้วก็เหมือนชีวิตมันเหมือนพลิกผันบางคนย้ายที่ทำงานย้ายที่เรียนหรืออะไรใดๆนะคะมันตอนนี้มันเหมือน uncontrol เนาะมันค่อยๆปรับไปนะคะมองว่าถ้าที่ผ่านมาในชีวิตเราถ้ามันไม่ดีนะคะหรือในชีวิตความรักของเราถ้ามันไม่ดีเรื่องอะไรที่มันไม่ดีที่ผ่านมาจังหวะนี้มันกำลังค่อยๆปรับเปลี่ยนจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะขอเวลาสักหน่อยนะทุกคน จะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะบางทีในเรื่องของความรักก่อนที่จะไปความรักก็ต้องเริ่มต้นที่การมีรากฐานที่มั่นคงหารายได้หาเงินหาทองได้ก่อนนะคะ ตามหาคนที่ใช่ตอนนี้มีคนมาจีบแต่เรารู้สึกว่าเรา ยังไม่ตรงเป๊กเรานะเรามีความคาดหวังในเรื่องของความรักเนี่ยสูงนะคะมีหลายอย่างที่เราต้องการหรือบางทีเขาเรียกว่าก่อนที่จะไปในโหมดของความรักเราก็มีหลายอย่างที่เราปรารถนาที่เราอยากจะมีอยากจะได้ก่อนที่จะไปมีคนรักนะคะ มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามามีการเริ่มต้นใหม่ๆมีการติดต่อสื่อสารนะคะบางทีไปเรียนอะไรใหม่ๆก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ไปทำงานที่ใหม่ก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่หรือบางทีก็มีข้อมูลข่าวสารมีอะไรนะมีข้อความเมสเสจอะไรที่ส่งกันมาได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆหรือทำความรู้จักนะคะหรือว่ามีสิ่งที่เราสนใจที่มันเกิดขึ้นนะซึ่งตรงนี้มันเป็นพลังงานของธาตุไฟใช่ไหมธาตุไฟมันหมายถึงความ active นะคะการให้ความสนใจถ้าจังหวะนี้ถ้าเราไปรู้จักคนใหม่ๆที่เขาเป็นสายเรียนรู้หรือเขาเป็นสาย active เขาสนใจเรื่องใดนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบคนนั้นเราก็ควรที่จะให้ความสนใจในเรื่องเดียวกันแล้วก็ผลักดันกันมีความ active เช่นเดียวกันประมาณนี้นะคะถ้าเรารู้สึกว่าหัวใจมันโอเคมันพองโตกับคนนี้นะมีแนวโน้มเขาอาจจะอายุน้อยกว่าเพื่อนๆนะคะหรืออาจจะอายุเท่าๆกับเรานี่แหละ นะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ Angel นะคะความรักของคนโสดราศีกันย์จะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังนี้นะคะ Healing Family Issue เป็นช่วงจังหวะที่จะต้องเยียวยานะเยียวยาในเรื่องของครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องการเงินการงานก็ได้ หรือเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ต้องรักษาแผลใจนะคะเนี่ยเดทที่มันเกิดขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาในครอบครัวก็เป็นไปได้ อาจจะมี ญาติผู้ใหญ่อะไรเสียหรือเปล่านะคะ หรือว่าใครไม่สบายใครป่วยหรือเปล่าที่เราจะต้องเหมือนไปดูไปทุ่มเทกับตรงนั้น เราก็เลยรู้สึกว่ายากนักที่จะมีความรักในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะไทม์ไลน์แบบนั้นก็ได้ หรือไปแก้ไขปัญหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ ในใบนี้ที่เกิดขึ้นแล้วก็ในเรื่องของหัวใจเหมือนกัน ถ้าที่ผ่านมาเราเคยเลิกลากับคนรักมาก่อน ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรใด ๆ ก็ตามช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่เราต้องหันกลับมาดูแลครอบครัวเรา บางคนอาจจะมีลูกติดนะคะ มีภาระอะไรที่จะต้องดูแลช่วงจังหวะนี้อาจจะไปขลุกอยู่กับพวกเขาดูแลพวกเขานะคะ หรือทำความเข้าใจปรับความเข้าใจอะไรกัน หรือบางทีเขาเรียกว่าไปเคลียร์ไปล้างแผลใจเราในอดีตนะคะเคลียร์ให้มันหายฮิวให้มันหายนะเพื่อที่จะเป็นเหมือนหัวใจที่สดใสอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันจะดึงดูดเรื่องราวที่ดีๆเข้ามา โอเคอะประมาณนี้สำหรับคนโสด ทีนี้เราไปดูในส่วนของเพื่อนๆคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ มาดูว่าครึ่งหลังนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ตอนนี้ เร่งทำงานเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ช่อง Love Story Tarot นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ active เลยอะเดี๋ยว ถ้ากลุ่มคลิปความรักนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวนัดจะไป active ใน part ทางนู้นนะคะ รู้สึกว่าทิ้งร้างมาเหลือเกิน เนื่องจาก ฤดูกาลด้วยนะทุกคน ต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะ ความรักราศีกันย์คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ ครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขา เรากับเขาอาจจะห่างไกลกันซึ่งพื้นที่ไม่ค่อยได้พบ ไม่ค่อยได้เจอกัน มันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่โชคชะตา มันพลิกผันนะคะ มันปรับเปลี่ยน บางคนอาจจะมีการโยกย้ายอะไรก็ได้เนาะที่เกิดขึ้นนะ หรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะไทม์ไลน์ของการได้เรียนรู้หรือทำความรู้จักกันนะคะ ค่อยๆทำความรู้จักกัน บางคนอยู่ไกลกันต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย หรือห่างไกลซึ่งพื้นที่ นานๆเจอกันทีอย่างเงี้ยเป็นไปได้ มันมีแนวโน้มที่ ในเรื่องของความรักเนี่ยจะมีความสุขงอมเนี่ยสองถ้วยรู้อกรู้ใจกันเห็นพ้องต้องกันหรือการได้พบเจอกันนะคะ มาดูฝั่งเขาสิความรู้สึกความรักที่มีกับเรา มีอะไรเกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงในโหมดของฝั่งเขานะคะ ในฝั่งเขานะคะเขา คนที่เราไปแอบชอบเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหัวใจมาก่อนเขาอาจจะอกหักมาก่อนก็ได้นะคะหรือว่าเขาอาจจะทะเลาะกับเรามาก่อนก็ได้ว่ามีแนวโน้มว่าราศีกันย์กับเขาอาจจะทะเลาะอาจจะมีปัญหาอะไรกันนะคะแล้วก็ห่างหายกันเงียบหายกัน ไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารกันมาก่อนเนี่ยหรือบางทีเราอาจจะเป็นคนที่เลิกลากันไปแล้วแล้วก็ ยังแอบชอบแอบรักกันอยู่นะคะมันมีบาดแผลทั้งสองฝ่ายเห็นไหมทุกคนนะ แล้วจังหวะนี้เขาอยากติดต่อสื่อสารเขาอยาก มาปรับความเข้าใจกับเรานะคะเขาอยากลองปรับจูนกับเราดูอีกครั้งหนึ่งอยากทำความรู้จักกับเรามันมีเรื่องระยะทางด้วยเนาะสำหรับบางคนอาจจะห่างไกลกันจริงๆก็เป็นไปได้นะคะในความสัมพันธ์เองเดทเนี่ยเรากับเขาอาจจะเคยเลิกลากันมาแล้วนะคะหรือว่าในความรักเนี่ยเขารู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้คุณคงไม่ตอบรับความรักของเขาแล้วก็ความรักของเขากับคุณมันอาจจะไม่เกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะหรือบางทีเขาอาจจะแอบชอบเราก็ได้นะแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเราเหมือนไม่สนใจเขาเขาก็เลยคิดว่าคุณคงไม่สนใจเขาหรอกนะคะในช่วงจังหวะนี้มี The Fool นะคะจิตใจเขาเบาสบายเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์เขาพยายามที่จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ยึดติดแล้วนะคะ เนี่ย เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะสำหรับบางคนอันนี้ต้องไปสังเกตเองเนาะบางคนที่เราไปแอบชอบเนี่ยเขาอาจจะมีแฟนแล้วเขาอาจจะเพิ่งเลิกกันมานะคะทีนี้ก็เหมือนเขาเปิด โอกาสให้กับตัวเองและเปิดใจให้กับตัวเองพยายามหลุดออกมานะคะจากบาดแผลเหล่านั้นหรือเขาเรียกว่าพร้อมแล้วที่จะเริ่มใหม่เริ่มต้นในความสัมพันธ์จังหวะนี้ในความรู้สึกของเขานะคะกับคุณนะก็เหมือนแบบความรู้สึกที่มันสดชื่นนะการได้พูดคุยกับคุณการได้ทำความรู้จักกับคุณการได้เหมือนหัวเราะต่อกระซิบกันหรือว่าไปท่องเที่ยวอะไรด้วยกันเนี่ยมันเฟรชอ่ะมันทำให้เขารู้สึกสดใส เขารู้สึกสดชื่นนะคะเพราะบางทีเขาอาจจะหมกอยู่ในมุมดราม่ามามากจนเกินไปก็มองว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่ดีเราราศีกันย์จะรู้สึกพอใจนะอ่ะบทสรุปในเรื่องของความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร สี่ถ้วยนะคะบางเรื่องอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ไปทั้งหมดแล้วก็มันมีเรื่องของความเครียดที่เกิดขึ้นความเสียใจความทุกข์ใจจากในเรื่องของความรักความกังวลที่เกิดขึ้นอะไรเนี่ยพลังงานของความรักมันถูกแช่แข็งไว้แบบนี้ แต่ว่าจะมีการปรับปรุงกันใหม่นะคะจะมีการติดต่อสื่อสารการปรับความเข้าใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักถ้าที่ผ่านมาเรากับเขามีปัญหาหรือว่าสถานะใครคนใดคนหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นในความสัมพันธ์โอเคตอนนี้น้ำแข็งมันถูกละลายแล้วนะจะมีการเริ่มต้นติดต่อสื่อสารทำความเข้าใจกันใหม่ทำความรู้จักกันใหม่ นะอ่ะประมาณนี้ทีนี้เรามาดูข้อความนะคะถ้าเขาคนนั้นที่เราไปแอบชอบเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกกับราศีกันย์เขาจะบอกว่าอย่างไร ใส่ใจได้แค่มองใส่ซองกฐินให้หน่อยนะ ใส่ใส่ไปเถอะนะจะพาไปกินแกงหน่อไม้ <laughs> แม่หมอก็อยากกินแกงหน่อไม้นะ เขาอาจจะเป็นสายบุญก็ได้ หนาวจังต้องการไออุ่น ต่อมานะ ทำไมต้องหลบหน้ากันด้วย ในส่วนของแองเจิลจะว่ายังไงนะคะ ความรักราศีกันย์แองเจิลจะว่ายังไง ครึ่งหลังนี้ คนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจขอหนึ่งใบ Stay optimistic about your love life. Positive thinking and faith will bring you romance. ก็ให้คุณมองโลกในแง่บวกนะคะ แล้วก็หยิบยื่นรอยยิ้ม หยิบยื่นความรักให้ ทำให้ตัวเองเป็นพลังงานบวก มันก็จะดึงดูดในเรื่องของความรักหรือดึงดูดในคนที่เราชอบเนี่ย อยากเข้ามาอยู่ใกล้เราเสมอ หยิบยื่นความรัก หยิบยื่นเรื่องราวที่ดีๆให้ต่อให้ เราจะไม่ได้จับมือเดินกันไปนะคะ แต่เราก็ดีใจนะที่ได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าเราชอบเราใช่ แล้วเราก็ได้มีโอกาสที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขานะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่ดึงดูดกันและกัน มีแนวโน้มเนี่ยราศีกันย์เป็นอะไรที่เห็นอกเห็นใจเขา แล้วก็หยิบยื่นเนี่ยความรัก ความห่วงใย สิ่งดีๆให้กับเขานะคะ เขาก็หยิบยื่นให้กับคุณเช่นเดียวกัน เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะในเรื่องของความรัก Two of Cups นะคะ ดีที่สุดเลยแหละนะในความรู้สึกนะ ว่าเห็นพ้องต้องกันเห็นอกเห็นใจ ก็ขอให้ชาวราศีกันย์มีความสุขสมหวังในความรัก แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ